อีกนิดนึง หนูน้อยทีน่าจะวาดเสร็จแล้วล่ะ มันคืออะไรนะ โอ้ว้าวเธออยากกินเค้กเลโก้งั้นเหรอ ฉันเห็นว่าแซนดี้ปลื้มสุดๆเลยล่ะ เธอเต็มเลโก้ของจริงสำหรับเค้กของเธอไว้แล้วงั้นเหรอ ว้าว มันดูอลังการมากเลย แล้วก็เชฟ นายตัดสินจะใช้แม่พิมพ์โลโก้งั้นเหรอ ใช่แล้วย่าอย่ามายุ่งนะ ช็อกโกแลต โอ้โหพริกงั้นเหรอ แต่ว่านายจะกินทำไมล่ะ เพื่ออะไรช็อกโกแลตยังไงล่ะ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ฉันถูกสอนแบบนี้ในโรงเรียนทำอาหารนะ ถ้ามีพริกแดงก็มีไฟ ตอนนี้ก็เทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์โลโก้เลย ฉันจะใช้ช็อกโกแลตแบบมีสีแล้วก็กินเมนทอส แต่ไม่ใช่เค้กนะ แต่ในปากฉัน เอาไว้ทำอะไรนั่นเหรอ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน ว้าวเชฟ นายแช่แข็งช็อกโกแลตด้วยลมหายใจของนายงั้นเหรอ ใช่แล้วดูสิมันออกเป็นช็อกโกแลตรูปเลโก้ที่สมบูรณ์แบบมากเลย มันดีมากเลย perfect สุดๆ แล้วคนอื่นทำอะไรอยู่เหรอ พวกเธอสบายดีไหม ไม่มีใครคิดทำอะไรกันเลยเหรอ ดูเหมือนคุณย่าก็เล่นโลโก้ด้วยนั่นเนี่ย ฉันเกือบจะประกอบเลโก้รถเคนเสร็จแล้วล่ะ แล้วคนงานว่าไงนะ ฉันต้องกางร่มด้วยใช่ไหม พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นในครัวกันเนี่ย คุณย่าไม่ต้องห่วงนะ หลานสาวของย่าแค่ต้องการตกแต่งเค้กแบบของเธอนะ เห็นได้ชัดว่าโลโก้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอด้วยจริงไหม ย่าปวดหัวกับเสียงก่อสร้างมากเลยล่ะ เค้กของย่าจะน่าสงบและก็อภิรมย์มากขึ้น ย่าตัดมันด้วยแก้วธรรมดาแบบนี้ ก็เพราะว่าก้อนนูนๆนี่มันเหมือนเลโก้มากเลยล่ะ ย่าคิดว่าเธอคงเข้าใจนะ ย่าไม่ใช่เด็กน้อยแล้วดูสิเห็นไหมสวยงามมากเลย แล้วเชฟทำอะไรอยู่ล่ะ ฉันไม่ทำอะไรช้านะ ฉันกำลังทำเค้กเลโก้หัวคนให้เสร็จยังไงล่ะ และเสริมด้วยเลโก้ที่ทำจากช็อกโกแลตด้วยมันเจ๋งมากเลย อีกแล้วคนอยากรู้อยากเห็นอีกแล้วล่ะ คุณย่าอย่าหายใจรดเค้กของฉันนะ ดูสิรถเคนของฉันจะเสร็จแล้วล่ะ มันใหญ่มากเลย พวกเธอชอบไหม เอาล่ะทีน่าทุกคนทำเค้กเสร็จแล้วมาชิมเลยไหม โอ้พระเจ้า นี่มันโลโก้รถเคนนี่ เท่มากเลยอะ โอ้ย โอ้ โอ้ช่างเถอะ มันก็จะอะไรก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่เค้กนี่ ซิสทำไมทำแบบนี้จะทำฟันหักเหรอ อันนี้ดูเหมือนเค้กมากกว่า มาลองกันเลย มันทั้งสวยก็อร่อยเลย อร่อยมาก แล้วก็อันนี้เลยก็จะกินได้ไหมนะ น่าจะใช่ไหนลองกัน หนูน้อยทีน่าเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ อาจจะมีของเล่นปนอยู่ก็ได้ ทุกคนหลอกฉันหมดเลย ฉันจะลองเค้กก้อนนี้ หวังว่าอย่างนั้นจะเป็นเค้กจริงๆนะ อร่อยมากเลย ฉันให้เป็นผู้ชนะเลย ยินดีด้วยนะคุณย่ากับชัยชนะครั้งแรกนะ หนูน้อยอยากได้เค้ก Kinder Surprise ทุกคนทำได้ไหมล่ะ อะไรกันนะย่ามองไม่ค่อยเห็นเลย ไข่งั้นเหรอ เชฟติดอาวุธครบมือแล้วล่ะ มันต้องวิเศษมากแน่แน่ ส่วนฉันมีแพ็ค Kinder Surprise อยู่ในตู้กับข้าวด้วย ฉันทำมันได้สิ่งนี้ล่ะ แต่ระหว่างนี้ฉันลองไข่สักใบ ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหม แน่นอนหลานสาวแต่ย่าขอสักอันด้วยได้ไหม ขอบคุณนะแซนดี้ เธอช่วยย่าได้เยอะเลย แล้วทำไมคุณย่าต้องการไข่ด้วยล่ะ ย่าเคยลอง Kinder Surprise ไหมนะ แน่นอนว่าไม่ ตอนย่ายังเด็กไม่มีอะไรแบบนี้หรอก มีแค่ไข่ไก่ธรรมดาจากไก่นะ แล้วเอาไข่นั้นมาทำไข่ดาวด้วย แต่ Kinder Surprise นี่สิ มันวัยรุ่นมากๆเลย และหลานย่าก็อยากได้เค้ก Kinder Surprise ด้วยละงั้นก็เอามาทำกันเลย คุณย่า คุณย่าเอา Kinder Surprise ของหนูไปหมดเลยงั้นเหรอทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะทำได้ยังไงเนี่ย แซนดี้หลานรัก เอาเงินไปสิ เอาไปซื้อ Kinder Surprise ให้ตัวเองนะ โอเคไหม อย่าโกรธเลยนะ โอ้ค่อยยังชั่ว งั้นก็กลับไปทำเค้กกันต่อดีกว่า ย่าจะอุ่นไส้ไข่เล็กน้อย แล้วก็เทลงบนเค้กของเราเลย ดูสิมันสวยแค่ไหนนะ เป็นเค้กที่สวยงามมาก ทั้งช็อกโกแลตและก็วานิลาในเวลาเดียวกัน ต่อมาก็ตกแต่งด้วย Kinder Candy กันละ มันดูดีมากเลย แล้วนั่นเสียงอะไรนะ ออกไปจากมือของฉันนะ พอทีออกไปไงบอกให้ออกไป ฉันจะกำจัดมันได้ยังไงเนี่ย บางทีอาจจะติดบนเค้กก็ได้ ไม่เหรอ แล้วอย่างนี้ล่ะ โอ้ไม่นะ ฉันทำเค้กพังหมดเลยทำยังไงดี ฉันยังไม่ได้ตกแต่งเค้กเลยแต่มันพังซะแล้วอะแซนดี้ไม่เป็นไรนะ มันเกิดขึ้นได้นะ เดี๋ยวคุณย่าจะช่วยเธอเอง เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากเลยนะเนี่ย ฉันไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วล่ะ ไอเดียของฉันมันล้ำเลิศมากเลย หาใครเทียบไม่ได้ ฉันทำเค้กในช็อกโกแลตไข่ด้วย งานนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Kinder Surprise ล่ะ และแน่นอนอย่าลืมนมสีขาวด้วยนะ ดูสิมันหวานหอมแค่ไหนล่ะ และที่สำคัญคือมันอร่อยมากแน่แน่ดูสิมันสวยมากเลย ต้องยอมรับว่าฉันเป็นเชฟที่อัจฉริยะมากเลย เจ๋งมาก ฉันอยากดูและดูตลอดไปเลย เป็นไงบ้างพร้อมหรือยัง เราไปชิมกันเลยไหม โอ้ ดูเหมือนว่าแซนดี้จะไม่มีเวลาแก้แล้วล่ะ คุณย่าช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่านั้นแหละ จริง ๆ ด้วย ว้าว เค้กน่ากินจังเลย นี่มันไข่ยักษ์คินเดอร์จริง ๆ เหรอ โอ้แม่จ๋าแล้วนี่คืออะไรอะนี่มันคินเดอร์พังๆงั้นเหรอ แย่มากไม่กินน่ะ กลับมาที่ของอร่อยกันดีกว่าอ๋อเอาล่ะ เค้กนี้ดูเรียบง่าย แต่มันต้องอร่อยแน่ๆอร่อยจริง ๆ ด้วย แต่ฉันคิดว่าจะลองเค้กคินเดอร์ยักษ์อันนี้ มันสวยอลังการมากเลย แต่มันหนักจังเลย ดูเหมือนว่าฉันจะแข็งแรงไม่พอ โอ้ มันหล่นนะ เอาล่ะ ลองแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ใช่เลย มันเจ๋งมากเลย ใช่ perfect มาก นี่คือเค้กที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย กดไลค์ล้านไลค์เลย เชฟยินดีด้วยนะ ในตอนนี้ชัยชนะของเธอแล้ว เธออยากกินอะไรล่ะหนูน้อย โอ้ มันคือกล้วยเหรอ เร็วเข้าทีน่าอยากกินเค้กกล้วยละ โอ้ย่ารู้แล้วย่าชอบกินกล้วยเหมือนกัน ในตอนเด็กของย่า ย่าชอบกินมันมากๆ ดังนั้นเขาจึงกินในวันหยุดเท่านั้น แซนดี้เธอทำอะไรนะ ทำตามย่านั่นเหรอ ไม่นะทุกอย่างปกตินะจริงๆ จริงๆนะคะ ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ แบบนี้เลย เค้กกล้วยก็แค่เรื่องกล้วยๆนะ ย่าต้องใช้กล้วย แล้วก็ปอกกล้วย เราไม่ต้องใช้เปลือกแล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มีกล้วย 2-3 ลูกแล้ว จากนั้นก็หั่นมัน แล้วก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์เลย จัดแจงด้วยมือเลย และแน่นอนเราจะวางแป้งโดลงไปด้วย เพราะเรากำลังจะทำพายกล้วยยังไงล่ะ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ เชฟ ดูสิ มันสวยใช่ไหม คุณย่าออกไปสักทีเถอะ ฉันไม่อยากเห็นมันนะ ฉันกำลังสร้าง masterpiece ของวงการอาหารอยู่ ฉันจะใช้ white chocolate ระดับพรีเมียมสำหรับเค้กของฉันเลย จริงๆ ฉันทำขึ้นมาเองนะ จากนั้นก็ละลายช็อกโกแลตและอย่าลืมคนด้วยล่ะ ต่อมาเทมันลงในอุปกรณ์พิเศษของฉัน แล้วก็จะฉีดลงบนเค้กกล้วยเลย เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ มันน่าตื่นเต้นมากเลย เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว ใช่แล้ว มันออกมาสวยงามมาก รสชาติที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมาก ใช่เลยล่ะ อะไรกันเนี่ย สวยมากจริงๆ โอ้ ฉันนึกอะไรได้แล้วล่ะ แบบนี้เลย โอริโอช่วยได้เสมอ ตอนนี้ฉันทุบมันให้แหลก เป็นเศษเล็กเศษน้อยไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราใส่ทุกอย่างลงในจาน อย่าพลาดแม้แต่เศษเดียวเลยนะ ใส่คาราเมลหวานๆด้วยแล้วก็ผสมให้เข้ากัน กลายเป็นไส้หวานแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในเปลือกกล้วยเลย เป็นไงล่ะ จากนั้นเราได้กล้วยช็อกโกแลตแล้วในเปลือกกล้วยจริงๆนะ ฉันอัจฉริยะเลยใช่ไหมล่ะ มันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน ว้าวแซนดี้ เธอทำได้ดีที่สุดเลย เราทุกคนเห็นนะ ฉันคิดว่าเธอไม่ควรโมโหนะ เพราะมันดูดีแล้วล่ะ เหมือนกล้วยจริงๆเลย แต่ไม่ใช่เทปนะ ใช่ เธอแน่ใจนะว่ามันกินได้นะ หรือล้อกันเล่นไงเนี่ย โอ้ช่างเถอะ แซนดี้เธอทำได้ดีมากเลย ฉันทำเค้กได้ดีที่สุด แต่คนอื่นทำได้แย่ที่สุด กลับมาที่เค้กของฉันดีกว่า ตอนนี้เราจะเป็นเค้กกล้วยด้วยเปลือกที่ทั้งอร่อยแล้วก็แสนหวาน มันจะดูเหมือนจริงมากขึ้นเลยแบบนี้นะ เธอชอบไหมล่ะ บอกฉันสิเหมือนกล้วยจริงๆไหมเห็นไหม กล้วยของเธอทั้งสองคนดูดีมากเลยและน่าอร่อยด้วยไม่ต้องเถียงกันนะว่าใครดีกว่ากันนะ โอ้ย่ามาแล้วเหรอ โอ้ไม่นะคุณน่าจะล้มแล้วรับคนแก่เร็วเข้า เฮ้อดูเหมือนซันนี่รับเค้กได้แล้วล่ะ โอ้น่ากินจังเลย งั้นจะถือว่าเป็นรางวัลของฉัน งั้นก็มาเริ่มชิมกันเลย แล้วเค้กที่สามอยู่ที่ไหนอะ ไม่มีเหรองั้นก็ช่างเถอะ มาลองแค่สองอันก็ได้มาเริ่มจากกล้วยลูกโตอันนี้เลย มันดูน่ากินมากเลย งั้นก็มาลองกันหวังว่าจะอร่อยเหมือนรสกล้วยนะ อร่อยมาก งั้นตอนนี้ก็ อันนี้เลย พายแบบนี้ควรกินด้วยส้มดูเหมือนเป็นของคุณย่าเลยอะและรสชาติเหมือนของคุณย่าด้วย อร่อยจังเลยจริงๆด้วยคุณย่าทำ พายกล้วยนี้ชนะเลิศ อันนี้เลยชนะ อร่อยมากๆเลย ว้าวยินดีด้วยแซนดี้เธอชนะแล้ว หรือคุณย่านะ คุณย่าชนะทุกคนชนะแล้วยินดีด้วยนะทุกคน ฉันอยากกิน เจลลี่ ทำให้กินหน่อยนะทุกคน ได้แน่นอน ได้ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แล้วจะทำเจลลี่ยังไงงั้นเหรอโอ้ฉันมีแฟนตาฉันจะเปิดฝา เปิดยากจังเลยอะ ขวดใหญ่มากแล้วเปิดไม่ได้ด้วยหรือทำอย่างนี้ล่ะ โอ้ไม่ได้อะโอ้ทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้ช่วยถือหน่อยได้ไหม แบบนี้แหละ อีกนิดเดียวโอ๊ย หกเกือบหมดแล้วเอามาก่อนนะเออแต่ก็ขอบคุณนะ มาลองกัน อย่าดื่มเยอะเกินไปนะเอมม่า แฟนต้าสีสวยมาก แต่เราต้องการเจลลี่เพราะงั้นก็เพิ่มน้ำผึ้งกันเลย หอมจังเลยและแน่นอนต้องลองด้วย ยำยำยำอร่อยจังหวานมากฉันจะกินอีก เทใส่ขวดด้วยสิ อ๋อจริงด้วยฉันเกือบลืมไปเลยเจลลี่ขออีกนิดนึงนะเธอนี่ชอบกินหวานจริงๆเลย โอ้ใช่ แต่ว่าพอแล้วล่ะเราต้องทำงานต่อ แบบนี้หล่นออกมาสิหนึ่งหยด ไหลแล้วอีกนิดเดียวอีกนี้แหละหมดแล้วงั้นเหรอเกิดเรื่องนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะต้องไปที่นั่นก่อนเธอจะไปไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ผึ้งตัวน้อยจะเอาหลังผึ้งมาพร้อมน้ำผึ้งด้วยฉันต้องการมันโอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่ทำไมเธอถึงโมโหขนาดนี้ล่ะฉันต้องออกไปแล้วล่ะ โอ้ ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันก็ต้องการน้ำผึ้ง เฮ้ยเกือบหนีไม่ทันแน่ และตอนนี้ฉันก็มีน้ำผึ้งแท้ๆแล้ว แถมยังมีเยอะมากด้วยอร่อยจังเลย ต้องอย่างนี้สิใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ปิดฝาได้ และตอนนี้ก็เขย่าด้วยนะ เยี่ยมต่อไปทำอะไรนะ อ๋อใช่แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นกันสิ แบบนี้แหละตอนนี้ก็แค่รอ หม้อเข้าที่แล้ว และฉันมีแมงมุมแสนสวย แมลงสาบสุดน่ารัก ก้านกระบองเพชร และขนนก ยาวิเศษเพิ่มความอร่อย และแน่นอนน้ำยาวิเศษด้วย มันจะกลายเป็นเจลลี่สุดยอดเวทมนต์ไปเลย แต่ไม่มีหนวดปลาหมึกได้ยังไงล่ะ มันจะเป็นสำหรับความอร่อยนะ ตอนนี้จะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็จะพร้อม เป็นไงล่ะดูน่ากินมากเลยเจลลี่อันนี้ ฉันจะใช้ฮับบ้าบับบ้าเพราะมันอร่อยมากเลยล่ะ เป็นหมากฝรั่งยาวๆที่รสชาติอร่อยสุดๆเลยนี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันใส่ลงไปเยอะๆในเครื่องปั่นให้เต็มเลยแบบนี้แหละที่เราต้องการและตอนนี้จะปั่นให้ละเอียด ฉันจะใช้น้ำผึ้งที่ดีที่สุด นี่แหละที่เราต้องการคุณภาพจริงๆจากนั้นก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ให้เข้ากัน แบบนี้แหละและฉันจะได้เจลลี่หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าแสนอร่อย เธอต้องชอบแน่ๆ โอ้ใช่ ตอนนี้ก็เททุกอย่างลงในขวด จากนั้นก็ทำให้มันแข็งตัวเล็กน้อยด้วยไนโตรเจนเหลว แบบนี้แหละใช่เลยเห็นไหมเจ๋งมากเลยล่ะ เจลลี่ของฉันจะอร่อยที่สุด ดูสวยงามและหลังจากที่กินจะลืมไม่ลงแน่ๆ และแน่นอนกลิตเตอร์เล็กน้อย ประกายของเวทมนต์ เป็นไงล่ะสวยมากเลย ฉันคิดว่าของฉันพร้อมแล้ว ว้าวเป็นเจลลี่ขวดใหญ่ที่ดูเจ๋งมากเลยดูสิ เห็นมะ โอ้โหสดใสมากเลยอะ ฉันอยากลองจากสีน้ำเงินก่อน สีสวยจังโอ้ว้าวดูสิ ใช่แล้วมันอร่อยมากเลย โอ้แต่นี่คืออะไรอะ ผึ้งงั้นเหรอ โอ้แปลกจัง เรามาลองอีกอันดีกว่า สีชมพูก็ดูน่าอร่อยจังเลย โอ้ยอร่อยมากเลย แถมยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ทั้งสนุกและอร่อย ตอนนี้ฉันก็มีตัวเลือกที่3มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยแต่ว่าต้องลองดู ลูกตางั้นเหรอ อร่อยนะโอ๊ะอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่ ฉันไม่อยากดื่มมันแล้ว สีชมพูดีที่สุด ไม่ ฉันเก่งที่สุดเลย ฉันอยากกิน อมยิ้ม ขอสวยๆเลยนะ ฮ่าฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันจะใช้ตุ๊กตา หรือพูดให้ถูกใช้แค่ส่วนเดียวเท่านั้น จะถอดมือมันออก แล้วก็ใช้หม้อ และอุ่นเตาให้ร้อน ใส่น้ำตาล น้ำ คนทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันทำขนมที่อร่อยที่สุด แน่นอนเพิ่มสีดำลงไปด้วย มันจำเป็นมากสำหรับขนมที่สวยงามนะ มันจะออกมาเป็นอมยิ้มที่ยอดเยี่ยมแน่นอน จากนั้นเทส่วนผสมที่ละลายแล้วลงในแก้ว และตอนนี้ใส่แขนลงไป และจากนั้นก็ รอ แล้วก็ดึงมือออกมา ดูสิที่เราต้องการ มันเหมือนเสื้อแขนลาตีเลยล่ะ แล้วจะทำยังไงดีนะ โอ้ช้อน พอดีเลย โรยด้วยน้ำตาล และจากนั้นก็เผาเลยกว่า มันเร็วขึ้นกว่าเยอะเลย ฉันจะลองดู น้ำตาลไหม้พอดีมากเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย ร้อนกันไปแล้ว มาลองกันดีกว่า โอ้ย ลิ้นของฉันร้อนจัง ลองให้มันเย็นกว่านี้สิ ก็ได้ แล้วตู้เย็นอยู่ไหนนะ เอาไว้ในตู้เย็นก่อนดีกว่า แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ใช่ฉันใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเชื่อมสีแดง เอาเลย สวยงามมาก มันจะออกมาเป็นลูกกวาดแสนอร่อยมากเลย perfect เหลือแค่อีกนิดน้อยคนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วล่ะ นี่คือแท่งของฉัน ฉันจะปั้นมันออกมาแบบยาวๆแบบนี้ คอยดูนะ ใช่ สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มสีขาว แล้วก็ทำแบบนี้ ดูสิ มันจะเป็นอมยิ้มสองสีแสนสวย ออกมาเป็นเกลียวที่สวยงาม จากนั้นก็ม้วนให้เข้ารูป มันจะออกมาเป็นอมยิ้มแสนสวยมากๆเลย ใช่แล้ว ฉันคือเชฟอัจฉริยะ แล้วอมยิ้มของฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันสนใจแล้วว่ามันพร้อมหรือยัง โอ้เอาไม่นะ เอาออกไม่ได้อะ โอ๊ย มันเจ็บมากเลย ฉันต้องเอาไปให้เคท ฉันทำสำเร็จแล้วล่ะ ดูสิ มีอมยิ้มสุดเจ๋งนะ โอ้ว้าว มีให้เลือกเยอะเลย แล้วนี่คืออะไรอะ โอ้ไม่กลิ่นไม่น่ากินเลยอะแน่นอนแล้วก็รสชาติแย่มากด้วย แล้วอันนี้ล่ะ หอมจังเลย แต่มันแปลกๆนะ อร่อยจังเลย ฮะ ทำไมเธอถึงหักแขนตุ๊กตาของฉันไปด้วยอะ นี่มันแย่มากเลยเป็นความคิดที่แย่จริงๆ อ๋อ ส่วนอันนี้ต้องลองแน่นอน น่ารักจังเลยอะ ยำยำยำอันนี้ดีที่สุดเลย เย้ ก็นะไม่ต้องสงสัยงานของฉันอยู่แล้วล่ะ เกือบจะเสร็จแล้ว แตงโมฉันอยากกินแตงโม โอ้เราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย หรือว่าตีมันให้แตกล่ะ แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ กำปั้นก็ไม่ได้งั้นเหรอฉันต้องใช้พลังทั้งหมดที่ฉันมี มันไม่ได้ผลนะ ฉันจะใช้เลื่อยไฟฟ้า ฉันรีบจัดการกับมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยอะไรกันอย่าโยนขยะใส่ฉันสิ เวนสเดย์ระวังด้วยเอ้ยฉันเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฉันแค่ต้องทำแตงโมให้สวยงามนะให้มันเป็นรูปสมองยังไงล่ะเห็นไหมสวยมากเลยล่ะ เป็นความคิดที่แปลกมากเลยฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่านั้น เอาล่ะ ตัดส่วนหัวออก ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ และฉันจะใช้เครื่องปั่น และเปลี่ยนข้างในให้เป็นของเหลวทั้งหมด ตอนนี้เราก็เทน้ำที่ส่วนเกินออก มันจะอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะใช้เจลาตินลงไปด้วย และผสมกับน้ำนิดหน่อย คนให้เข้ากัน และแน่นอนสีย้อมด้วย แล้วก็คันให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ฉันทำไส้แตงโมหวานๆน่ากินมากเลย แน่นอนมันต้องสวยงามด้วยสีรุ้ง เว้ยน่าขยะแขยงมาก ฉันไม่เห็นด้วยกับเธอนะ มาทำกันต่อดีกว่า ก่อนอื่นฉันจะเทเยลลี่สีแดงลงไป ตามด้วยสีส้ม แล้วก็สีเหลืองมันจะออกมาเป็นสีรุ้งเลยล่ะทำเป็นชั้นๆนะ แบบนี้เลยสวยงามมาก แล้วก็ปิดฝาแตงโมได้ แตงโมของฉันสวยงามมากเลยและของเธอล่ะ ฉันจะตีเธอให้แตก โอ๊ย ฉันเจ็บมือไปหมดแล้วอะ ไม่ไหวมันเจ็บมากเลย เราต้องช่วยเธอ และฉันมีสิ่งนี้นะ อ๋อป้องกันมือเรียบร้อยแล้ว ฉันเหมือนลูกแมวเลยอะ เออคงงั้นมั้ง ไม่เห็นต้องทุบแตงโมแรงขนาดนั้นเลยดูนะก๊อกแล้วก็เรียบร้อย แค่นั้นเองเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยขอบคุณนะ ใช่ง่ายมาก งั้นฉันจะใช้ช้อน แต่ฉันจะถือมันให้ได้ก่อน นี่แหละ จานของฉันเสร็จแล้วล่ะ แตงโมของเราพร้อมแล้วกินให้อร่อย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ เอาล่ะจะเริ่มจากอันนี้ละกัน แต่กินยังไงล่ะงั้นตักขึ้นมาด้วยช้อน เอาล่ะลองกัน โอ้ก็อร่อยนะรสชาติแตงโมนะ โอ้แล้วนี่คือสมองงั้นเหรอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากกินมันเลย แต่ต้องลองดู อร่อยจังรสชาติแตงโมนะ อ๋อแล้วนี่คืออะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมาเป็นลูกเลยอะฉันจะเปิดมันยังไงล่ะงั้นมาผ่าแตงโมกัน แล้วมาดูว่ามีอะไรข้างใน ว้าว มันน่าสนใจจังเลย แตงโมแสนอร่อยสีรุ้ง ใช่เลยเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแตงโมที่อร่อยขนาดนี้ ใช่แล้วอร่อยจังเลยล่ะ แน่นอนลูกนี้ชนะ เธอพูดอะไรนะ ของเธอก็ไม่เลวนะ เธอชนะ เขายังชั่ว นี่มันไม่ยุติธรรม ฉันสงสัยจังว่าเป็นอะไร แบบนี้แหละใช่แล้ว ฉันต้องการแซนด์วิช ที่ใหญ่และก็อร่อยสุดๆ รับออเดอร์ ใช่ ฉันทำมันได้ ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันมีขนมปังและก็มีด ตัดออกมาให้เป็นรูปทรง จากนั้นก็ตามด้วยชีส จะขาดชีสได้ยังไงล่ะ ใช่แล้ว ตัดให้ตามรูปทรงนี่เลย จากนั้นก็ตามด้วยพริก เพิ่มความเผ็ดน้อยเล็กน้อย แต่ว่ายังเผ็ดไม่มากพอ มาเติมซอสพริกซาบาสเข้ากันดีกว่า โอ้ย ควันออกหูเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็ตามด้วยขนมปังอีกแผ่น แล้วก็ตกแต่งด้วย แล้วเราต้องเอาเผากันอีกสักหน่อย แบบนี้เลย เผาลงไป โอ้ย ไฟน่ากลัวจังเลย เป็นไงล่ะ เธอชอบไหม อ๋อไม่ดีกว่า ตอนนี้ฉันใช้เครื่องทำแซนด์วิช และก็โรยด้วยสปริงเกิลแสนอร่อย และมันจะอร่อยขึ้นด้วยเยลลี่สายรุ้ง ใส่ลงไปเลยเติมความหวานด้วยมัชเมลโล่ และลูกกวาดหลากสีด้วย เรียบร้อย ปิดด้วยขนมปังอีกที โอ้น่ากินมากเลย ปิดเครื่องเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงปิดไม่ได้ ปิดลงไปสิ ปิดลงไป โอ๊ยร้อนจังเลยอะ มือฉันเนี่ย โอ้สุกแล้วล่ะ แน่นอนมันร้อน แต่อร่อยมากเลย เรียบร้อยแล้ว กินได้ นี่มันแซนด์วิชสูตรไหนกันเนี่ย ช่างเถอะมาดูระดับมือโปรของฉันดีกว่า ใส่ขนมปังลงไป แล้วก็แฮม แล้วก็ชีสลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยอะไรที่ unique ชีสโต๊สของโปรดของทุกคนไงล่ะ ขยำให้มันละเอียดก่อนนะ จากนั้นก็เอาแซนด์วิชมาคลุกแบบนี้ อ๋อยังไม่พอนะ ต่อไข่ แล้วก็ตีให้เข้ากัน เอาแซนด์วิชมาคลุกอีกทีหนึ่งนะ แบบนี้เลย แบบนี้ให้ทั่ว แล้วก็ได้เวลาทอดแล้วล่ะ เอาน้ำมันมา จากนั้นก็ทอดลงไปกันเลย ทอดจนเป็นสีเหลืองน่ากิน คอยดูนะมันอร่อยมากๆเลย เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ดูสิ น่ากินมากเลย จัดลงจานกันให้อร่อยนะ เลือกเลย เอาล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย งั้นเริ่มจากอันนี้ละกัน ดูไม่ธรรมดามาก โอ้ว้าว ข้างในมีทั้งชีสแล้วก็แฮมด้วย ใช่แล้ว อร่อยจังเลย ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ เอาล่ะ มาต่อกันที่จานต่อไป มันดูแปลกๆนะ โอ้ ข้างในคือขนมหวานล่ะ โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบมาก และจานสุดท้ายอะไรกันเนี่ย ของเวนส์เดย์แน่ๆ ดูน่าเกลียดจังเลยอ่ะ โอ๊ย เผ็ด เผ็ดจังเลย ใครก็ได้ช่วยที ขอน้ำหน่อยค่ะ ดีนะไม่แซนด์วิชหวานใกล้ๆนะ โอ้ยก็ยังเชื่ออันนี้อร่อยที่สุดเลย เย้ ฉันชนะ